สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพื้นที่ปลูกพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปทรงปลูกพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ เนื่องในวันวิสาขบูชา ครั้นเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง เสด็จเข้าพลับพลาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ แล้วเสด็จออกจากพลับพลาพิธี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีปลูก พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ ทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสัง แตร ดุริยางค์ แล้วเสด็จเข้าพลับพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงลาพระสงฆ์ เสด็จออกจากพลับพลาพิธี แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ